ภาพข่าวที่เรารายงานไปเมื่อช่วงต้นรายการนะคะว่าไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งพร้อมกับมอเตอร์ไซค์อยู่ในซอกลักษณะเป็นช่องเก็บประตูการไฟฟ้าบางนาอยู่ที่เขตบางนากรุงเทพนะคะแล้วลักษณะก็น่าจะเสียชีวิตแบบไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นมา3วันจนกระทั่งพอเข้าไปตรวจสอบนี่คือกลิ่นเหม็นโชยออกมาแล้วอะค่ะแล้วนี่ตอนที่กู้ภัยไปเอามอเตอร์ไซค์ออกมาเอาร่างผู้เสียชีวิตออกมาเนี่ยนะคะแล้วพอตรวจสอบก็พบว่ามีการแจ้งคนหายไปเมื่อช่วงสงกรานต์นะคะ3วันแล้วนะคะทีนี้คำถามสำคัญก็คือไอ้ซอกตรงนี้ซอกมันก็ไม่กว้างแต่มันก็ไม่แคบอะนะมอเตอร์ไซค์เข้าไปได้ทั้งคันจนกระทั่งเสียชีวิตไม่มีใครรู้แบบนี้เข้าไปได้ยังไงจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรยังไงเนี่ยจนทำให้คนไปเสียชีวิตติดอยู่ในนี้
ครับ
ลักษณะทางกายภาพของพื้นที่นี้มันเป็นยังไง
แล้ว3วันเนี่ยรปภ.ไม่รู้ไม่เห็นเลยเหรอหมายความว่าประตูมันไม่ได้เปิดเลยเหรอ
ประตู นั่นน่ะสิมันไม่เลื่อนเข้าเลื่อนออกอะไรยังไงเลยหรือ
หรืออาจจะเป็นช่วงสงกรานต์เขาปิดอยู่ใช่ไหม
สงกรานต์สงกรานต์
เปล่านั่นน่ะสิ
ฮะช่วงสงกรานต์
แต่กลิ่นเนี่ยโชยฮะ
เนี่ย
มีคนที่ขับรถผ่านเส้นนี้นะเขาบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
ขับรถผ่านขับขี่รถผ่านเนี่ยได้กลิ่นเหม็น แต่ไม่รู้กลิ่นอะไร
ฮะ ขับรถได้กลิ่นเข้าไปในรถเลยเหรอ
น่าจะขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ๋อแล้วผ่าน
แล้วก็ได้กลิ่นมาอยู่วันสองวันแล้วล่ะ
แรงอะค่ะ
เพิ่งจะมารู้ข่าวว่าเมื่อวานเนี่ยเจอศพ
ก็กลิ่นแรงจนกระทั่งเนี่ยพอมีคนมาตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าเสียชีวิตแบบนี้ทีนี้คำถามต่างๆที่เราสงสัยกันเรื่องว่ามอเตอร์ไซคันของผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้าไปเสียบอยู่ในคาตรงนี้ได้ยังไงส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูเลยนะคะคุณเอ๊ะภาพิมลอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แล้วนะคะสดจากที่จริงค่ะ
พรบขาดไหมครับ
โอ้เอ๊ะอยู่ตรงช่องที่เขาเอาร่างผู้เสียชีวิตกับมอเตอร์ไซค์ออกมาเลยนะคะเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ จุดนี้นะคะทีมข่าวรายงานมาจากพื้นที่ของเส้นถนนทางรถไฟสายเก่าอยู่บริเวณด้านข้างของประตูรั้วหน่วยงานการไฟฟ้าในพื้นที่บางนา จากการตรวจสอบนะคะยังพบว่ายังมีสภาพความเสียหายนะคะของประตูรั้วที่ถูกแรงรถเนี่ยพุ่งชนเข้าไปอยู่ในซอกประตูค่ะ ขณะที่จากการพูดคุยกับคนในพื้นที่เมื่อช่วงเช้านะคะ บอกว่าในวันเกิดเหตุในช่วงสงกรานต์นั้นคือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ แล้วก็จากการตรวจสอบลักษณะทางกายภาพในพื้นที่นะคะ ให้คุณผู้ชมดูลักษณะทางกายภาพนิดนึงค่ะ บริเวณถนน ด้านหน้าถ้ามองตรงไปก็จะเป็นแยกสัญญาณไฟแดง เป็นแยกสรรพวุธนะคะ ซึ่งเมื่อสัญญาณไฟปล่อยให้รถวิ่งมาแล้ว ก็จะเป็นลักษณะรถที่วิ่งได้เลนเดียว มุ่งหน้าทางตรงไปทางคลังน้ำมัน แล้วก็สามารถไปทางคลองเตยได้ รถก็จะเมื่อสตาร์ทจากแยกสัญญาณไฟเป็นไฟเขียวแล้วก็จะวิ่งกันด้วยค่อนข้างที่จะมีความเร็วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ก็ตามค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ทีมข่าวตรวจสอบนะคะ แล้วก็คาดว่าเดี๋ยวก็ยังคงจะมีให้เห็นอีกก็คือลักษณะรถจักรยานยนต์ที่มีการลักไก่ วิ่งแบบสวนเลนสวนทางเข้ามาจะไปทาง แยกสัญญาณไฟแยกสรรพวุธเนี่ยนะคะจากการพูดคุยกับทางผู้ขับขี่ที่มีการสวนเลนเข้ามาเนี่ยก็บอกว่ามักจะขี่ลักษณะแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าช่วยร่นในเรื่องของระยะเวลาในการเดินทางไปทำงานนะคะ ขณะที่รถที่ขับอยู่บริเวณเส้นนี้ก็จะรู้ว่าเดี๋ยวก็จะมีรถที่สวนเลนมาก็จะอาศัยเรื่องของการระมัดระวังตัวเองเอาขณะที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดก็มองว่ารถของผู้เสียชีวิตน่าจะขับขี่มาด้วยความเร็วจนทำให้เสียหลักพุ่งไปชนกับประตูรั้วกำแพงของการไฟฟ้านะคะส่วนวินจักรยานยนต์ในพื้นที่บอกว่าในช่วงวันสงกรานต์ที่คาดว่าน่าจะเป็นวันที่เกิดเหตุนั้นเขาก็ได้ขับขี่รถผ่านเส้นนี้แต่ว่าไม่ทันได้สังเกตนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตติดซอกอยู่ในประตูส่วนความอันตรายของบริเวณถนนเส้นนี้ค่ะจากการสอบถามคนในพื้นที่ก็บอกว่านอกจากรถใหญ่รถเล็กรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะก็จะขี่กันลักษณะแบบด้วยความเร็วแล้วก็อยู่ในขี่ในช่องทางของเลนกลาง ไปพร้อมๆกับรถใหญ่นะคะส่วนด้านหน้าถนนส่วนหนึ่งก็จะมีการชำรุดประกอบกับรถเทรลเลอร์ก็จะวิ่งแล้วก็บางทีก็อาจจะแซงกันไม่พ้นทำให้พุ่งชนกับรถเล็กได้นะคะ เดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์สำหรับผู้ที่ขับขี่รถอยู่ในพื้นที่ค่ะ
แล้วอะ
นี่เป็นเส้นทางรถไฟสายเก่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็คือปกติเนี่ยขี่สวนเลนมาทุกวันไหมประจำไหมคะ
ก็ประจำอะพี่
ค่ะคือมันข้อที่เราเลือกที่จะขี่สวนเลนเป็นเพราะอะไรบ้างนะ1 2 3
มันคือแบบว่า มันย่นระยะทางแล้วผมพักอยู่ที่ไกลแล้วทำงานอยู่แถบนี้
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเขาเปิดให้ใช้อะมันก็จะดีอย่างพี่
ถ้าเขาเปิดเลนเข้ามาใช่ไหมอยากให้เขามีการเปิดเลน
ใช่ถ้าเปิดให้ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาก็จะมาว่าหนึ่ง
ค่ะ
มันย่นระยะทางแล้วมันก็รถมันไม่ติด
แต่ล่าสุดมันมีข่าวว่าเนี่ยรถจักรยานยนต์เขาพุ่งชนประตูซอกเนี้ยทราบข่าวไหม
ไม่ทราบครับไม่ทราบไม่ทราบ
อ๋อ
ก็คือเขาจะมีบางทีรถเขาจะเบียดมามันก็จะมีแบบแกล้งๆก็มีใช่ใช่ใช่
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้พี่มองว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนประตูรั้วเนี่ยน่าจะเป็นเส้นที่เขาขับมาเส้นเดียวกับพี่หรือว่าขับมาทางนี้แล้วก็ขับด้วยความเร็ว
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆพี่สงสัยจะมาด้วยความเร็วว่า
คิดว่านะน่าจะเร็วอ่ะ
น่าจะขับมาด้วยความเร็ว
ใช่ต่างคนต่างเร็วอ่ะอันนั้นแต่เราขับทุกวันนะว่าวิ่ง
เป็นช่วงสงกรานต์พี่เห็นพี่ไม่เห็นใช่ไหม
เออ แต่ไม่เห็นน่ะเออ
ไม่ได้สังเกตเห็นว่าข้างในมีแบบอะไรติดอยู่ไหม
ใช่ ใช่เออข้างในว่าเออใช่
เกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมในแต่ละเดือนหนึ่งกี่ครั้งหรือว่าเป็นสัปดาห์หรือว่ายังไงอะ
เออน่าจะเป็นแต่ตรงเนี้ยนะยอมรับว่าปีหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่า3-4ศพ
ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า30 ศพเส้นนี้ส่วนใหญ่เกิดจากความเร็วรถใหญ่รถเล็กอะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ค่ะค่ะมันมีความเส้นนี้มันมีความ อันตรายยังไงบ้างอะให้เตือนหน่อยแบบฐานะ วินมอเตอร์ไซค์
อ๋อคือมันต้องระวังอ่ะถ้าไม่ระวัง บางครั้งเนี่ยยอมรับว่าหลุมมันเยอะคนแปลกพื้นที่มาเนี่ยบางครั้งไม่เห็นวิ่งปื้ดเดียวก็ ลงหลุมล้ม คิดว่านะ
ค่ะส่วนทางด้านคดีทีมข่าวได้สอบถามไปทางสน.บางนานะคะบอกว่าสำหรับเหตุการณ์อุบัติเหตุที่มีคนขี่จักรยานยนต์ชนซอกตึกติดมานานกว่า3วันนั้นไม่มีคู่กรณีนะคะแล้วก็ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานค่ะนี่ก็เป็นการตรวจสอบสถานการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่ของ บริเวณเขตบางนาค่ะเอฟ ภาพิมลทีมข่าว Workpoint รายงานข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริง
ค่ะ ตรงแถวนั้นมีกล้องวงจรปิดไหมคะเอ๊ะที่พอจะจับภาพเหตุการณ์ตอนเกิดอุบัติเหตุไว้ได้อะค่ะเท่าที่ดูมีกล้องไหม
ค่ะเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบต่อไปนะคะคาดว่าน่าจะอยู่บริเวณ เส้นทางของถนนพื้นที่เกิดเหตุนะคะคาดว่าเป็นพื้นที่ของหน่วยงานต้องสำนักงานเขตกทมนะคะที่จะเดี๋ยวทีมข่าวจะมีการตรวจสอบต่อไปค่ะบนถนนเส้นทางรถไฟสายเก่าเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะโอเคขอบคุณค่ะคุณเอคะ
ครับขอบคุณครับ
ก็ตำรวจบอกว่าไม่มีคู่กรณีนะคะแต่เดี๋ยวก็ต้องดูกล้องวงจรปิดให้ชัดเจนอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม